กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับกลับมากันที่เกม Hero Cantare นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ Hero Cantare นะครับก็คือจะเป็นเกมมือถือ RPG นะครับรวมตัวละครชื่อดังจาก Webtoon นั่นเองนะครับส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อาจจะไม่รู้จักเลยนะครับมันจะเอาหลายๆเรื่องมารวมกันในเว็บตูนนั่นแหละใครรู้จักตัวไหนอวยคนไหนก็มาบอกด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องจุดเด่นน่ะเหรอ artwork ดูดีนะทำดีเป็น Live 2D ดุกดิกไปมาด้วยนะครับเอาล่ะเราไปดูเรื่องระบบการต่อสู้กันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงด้านขวาครับมี3ระบบนะครับอันแรก Story ก็คือเนื้อเรื่องนั่นแหละซึ่งการต่อสู้ของเกมนี้ครับจะเป็นลักษณะของ Turn Based เลือกการ์ดครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนะครับดูด้านล่างครับนี่คือการต่อสู้นะครับถ้าเกิดเราจะไปด่านอื่นก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาของมุมฉาก มุมขอบฉากเรียกไม่ถูกนั่นแหละมันสลับไปมาได้นะครับเช่นด่านนี้ยังไม่ผ่าน3ดาวเลยก็ลองสู้ใหม่ดูกันแล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการให้เราเลือกฮีโร่ครับก็คือใครจะยืนหน้ายืนหลังนะครับก็แค่ติ๊กที่ฮีโร่นั่นแหละอย่างเช่นผมจะเอาคนนี้มายืนหน้าเห็นไหมเนื่องจากเป็นสายแท้งไงดูรูปตัวละครนะครับมันจะมีสายก็คือมีไฟมีดินมีน้ำนะครับก็คือไฟชนะดินดินชนะน้ำน้ำชนะไฟ3ธาตุวนๆกันอย่างนี้นะครับแล้วมีแสงด้วยนะ เดี๋ยวนี้ผมอาจจะต้องปั้นคนนี้มาเพราะว่าเป็นธาตุแสงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีเหมือนกันธาตุแสงมีเหมือนกันโอเคทีนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับแถวหน้าเนี่ยผมแนะนำไม่เป็นสายแทงก็เป็นสายแบบโจมตีอะ ที่เป็นรูปดาบไขว้อะไรเงี้ยก็ไว้หน้าก็ได้นะครับส่วนด้านหลังก็คือจะเป็นพวกนักเวทหรือ support อะไรอย่างงี้ เห็นไหมครับนี่คือ back row นะด้านหลังอันนี้คือ front row นะครับอย่าสลับผิดนะครับ <laughs> อย่าสลับผิดโอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถกดเริ่มต่อสู้ได้เลยแล้วมันก็จะมี auto ด้วยนะครับซึ่ง auto เนี่ยมันจะเลือกได้ด้วยว่าเราจะสั่งให้ตัวละครตัวไหนใช้ skill อะไรบ้าง ก็คือเราปิดได้ครับปิดเปิดได้หมดว่าจะให้เขา auto ใช้ skill อะไรบ้างงั้นเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ โอเควิธีการต่อสู้นะครับเราก็ดูครับว่าเราจะให้ตัวละครไหนเนี่ยออกไปใช้ skill ตอนไหนนะครับซึ่งมันจะมีรูว่างๆเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าศัตรูโจมตีเราก่อนนะแล้วค่อยเป็นถึง turn เราครับซึ่งเราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะใช้ skill แบบไหนด้านล่างจะเป็นการ์ดนะครับให้เราเลือกครับยิ่งเราผสมการ์ด มันก็ยิ่ง skill เนี่ยจะบอกว่ารุนแรงขึ้นก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยการรวมการ์ดหรือไม่รวมการ์ดเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับมันจะแตกต่างกันอย่างเช่นคนเนี้ยถ้าเกิดเรารวมเป็น3การ์ดเนี่ย skill จะเป็นโจมตีหมู่แต่ถ้าเกิดเป็น2การ์ดก็จะอาจจะเป็นโจมตีเดี่ยวอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาความสามารถของตัวละครด้วยนะครับอย่างเช่นศัตรูเหลือตัวเดียวก็ไม่จำเป็นต้องรวม3ใบก็ได้อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดเราจะรวมการ์ดก็แค่นี้แหละแล้วก็แตะเห็นไหม รวมกันได้เลยนะครับเนี่ยรวมกันได้เลยเนาะ ส่วนถ้าเกิดเราจะสั่งให้ใครไปตีตอนไหนก็แค่คลิกธรรมดา จะให้คนนี้เอาไปตีก่อนต่อไปคนนี้ ต่อไปคนนี้คนนี้แล้วก็จะเห็นว่าบางทีมันมีการสลับด้วยนะก็คือเหมือนกับ turn เราเร็วกว่าอะไรเงี้ยนะครับลองดูเลย โดนไป 2,000 ครับผม นี่ โอ้โหอัดไม่เข้าเลยว่ะเลเวลมันสูงกว่าเราไง อัดไม่เข้าเลยครับ อ๋อมันธาตุน้ำนี่แล้วตีผมมีแต่ธาตุไฟเวรกรรมสู้ไม่ค่อยได้แล้วล่ะงั้นอาจจะต้องหวังพึ่งน้องคนนี้ที่เป็นธาตุดิน น้องคนนี้ขึ้นไปก่อนเลย ไอ้นี่ธาตุไฟอีกแล้วตีหมู่ไปก่อน แล้วก็ฮิวด้วยคนนี้มันฮิวได้ถ้าเกิดเลือก2ใบจะเป็นการฮิวสร้างโล่ด้วยสร้างเกราะ โอเคเริ่มไป อัดไม่เข้าจริงๆครับ กูจะตายแล้วอ่ะนี่คือเหตุผลที่ผมไม่ได้3ดาวสินะเพราะว่าสู้ไม่ไหวนั่นเองครับ ฮิวไม่ทันด้วยเวรกรรมอีกคนนึงตายไปก่อนแล้ว งั้นก็เหมือนเดิมไปโอ้คนนี้การ์ดเหลือด้วย น่าเสียดายครับดับไป1แล้วครับ ส่วนถ้าเกิดใครจะ auto ก็ด้านขวาบนนะมีเร่งความเร็ว2เท่า auto ได้เลยนะครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ โจมตีเดี่ยวโคตรแรงเลยนะ <laughs> เอาไปคนนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะฮิวคนนี้ด้วย อันนี้2ใบฮิวเนาะอันนี้2ใบดูดิ เป็นไงไปลุย โอ้โห สะใจเว้ยเราชนะทางไงยิงอย่างแรงเลย ฮิว สร้างเกาะด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไม่ต้องฮิวแล้วมั้งเนี่ยมันตีเราไม่เข้าแล้วมันตีเราแค่เข้าไอตัวกีตาร์เมื่อกี้คนเดียว มาอันนี้เลือกใบเดียวพอเก็บการ์ดไว้ turn หน้า เพราะนั้นการปั้นหลายๆตัวละครเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าถ้ามาอย่างเงี้ยผมปั้นสายไฟมาโดยตลอดอะเพราะว่าผมมีแต่ SS หมายถึงตัวละครที่ rank สูงๆอะนะ มีแต่ธาตุไฟไงพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหอยากจะร้องไห้เลยครับเจอศัตรูที่เป็นธาตุน้ำสู้ไม่ได้ครับ เอาไงดี โจมตีไปการ์ดเหลือให้โจมตีรัวๆ เผาไหม้ไปเผาไหม้ไป เผาไหม้ไปต่อ ฮิว โอ้โหดูมันเดี๋ยว burn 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 นะครับ burn แล้วไอ้ความสามารถหรือ status มัน stack กันไว้ได้ด้วยนะ โจมตีธรรมดาไปทีละดอก2ดอกว่ากันไปนี่ตีธรรมดาพอละมั้งเนี่ย ชนะแล้วเนี่ย ตีธรรมดาไปไม่รวมการ์ดด้วย เป้าหมายเดียวไง ตายเรียบร้อยโดนเผาไหม้ ทีนี้นะครับเวลาเราเล่นๆไปเนี่ยมันจะมีหีบอยู่ด้วยนะก็อย่าลืมมากดรับกันละกันนะครับและท่านผู้ชมจะเห็นว่าเอ๊ะตัวละครมันโจมตีเองนี่นาไม่เห็นเราต้องลง dungeon อะไรเลยใช่ครับเกมนี้มันจะมีระบบ idle เข้ามาด้วยก็คือเราไม่ต้องเล่นเองครับมันจะฟาร์มอัตโนมัติเลยแล้วก็จะมีเวลาฟาร์ม24ชั่วโมงเราต้องมากดรับของ เข้าใจใช่ไหมนั่นแหละก็อันนี้ผมรับได้ก็รับเลยแล้วกัน โอเคก็ได้รับของมาเพียบเลยใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็มี EXP กับเงินด้วยส่วนเรื่องของการค้นหาอย่างรวดเร็วหรือว่าฟาร์มอย่างรวดเร็วก็มีนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยมันจะค้นหาแบบรวดเร็วนะครับเหมือนเร่งเวลา2ชั่วโมงเนี่ยได้ทั้งหมด10ครั้งครั้งแรกจะใช้เงินในเกมครับแนะนำให้กดทุกวันนะครับ ในของด้วยเห็นไหมครับแต่พออันต่อไปใช้เริ่มใช้เงิน cash แล้วเพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่กระเป๋าตังค์ของท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับ โอเคก็การต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็คือเป็นแนวผสมผสานกันแล้วก็มี idle มาให้ด้วยนะครับ ส่วนระบบการต่อสู้อื่นๆนะครับจะมี World นะครับ World ก็คือจะเป็นพวก dungeon กิจกรรมต่างๆนะครับไว้หาทรัพยากรไต่หอคอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีค่อนข้างหลากหลายถ้าเกิดเราจะอัปเกรดตัวละครอะไรเงี้ยเราก็จำเป็นต้องมาลง dungeon พวกนี้ด้วยเพราะว่า dungeon ตามปกติของอาจจะ drop ไม่เยอะไง มันก็มีกิจกรรมหลากหลายให้หาของนะครับก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันเนาะ ส่วนอันต่อไปเป็น arena นะครับก็คือเป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับก็มี2แบบ 1-1 กับทีมนะครับทีมยังไม่เปิดครับตัวเล่นไปไกลมาก ส่วนการ arena ครับก็ง่ายๆครับเรากดท้าสู้ได้เลยนะครับดูพลังด้วยนะพลังของคู่ต่อสู้เท่าไหร่พลังเราเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาเซตทีมป้องกันด้วยให้ดีที่สุดนะครับ เมื่อเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกดท้าทายได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราเคย PVP ไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยมันมี Quick and Auto Play นะกดปุ๊บสรุปเลยโดยไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ถือว่าเร็วดีเหมือนกันนะครับลองสู้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเป็นไง โอเค 1-1 ครับผมอันนี้เหมือนเดิมครับจะ auto ก็ได้นะครับผม auto เลยแล้วกันขี้เกียจเล่นเองละ auto ไป ศัตรูเริ่มก่อนนะครับ แล้วไงเล่าตีหมู่ไป ตุ้มโอ้ยความเร็วลดลงไปสิ นี่แน่กีตาร์ฟาดไป ใช้ได้ครับผม CP ผมเยอะกว่าครับโอกาสชนะก็มีสูง มาฮิว เฮ้ยมีโจมตีแนวหลังด้วยเหรอ เราก็มีนี่ว่าตีมันไม่ได้ตีแนวหลังหรอกมันตีตัวละครมันจะมีแบบตีตัวที่ HP เยอะสุดอะไรอย่างงี้ก็มีนะ ต้องอ่านความสามารถของตัวละครเอาเอง นี่แน่ปาระเบิดเผาไหม้ไป ฮิวไป ตายไปหนึ่งครับ โอเคลุย แล้วก็มีห้ามฮิวด้วยนะตัวที่ผมใช้ตัวแท้ง ที่เป็นธาตุดินอะ ที่เป็นนักดาบถือสองมือมีโจมตีและห้ามฮิวด้วย เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ PVP นะครับและอย่างที่บอกนะรอบต่อไปครับมี Quick Auto Play กดปุ๊บผ่านปั๊บมันจะประมวลผลให้เลยว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะนั่นเองครับ รวดเร็วดีไม่เสียเวลาดูแอนิเมชันนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับถ้าเกิดชนะแล้วนะครับมันมีรางวัลประจำวันด้วยนะรับรางวัลด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปว่าด้วยเรื่องการเปิดกระป๋องกันดีกว่าแต่ก่อนไปเปิดกระป๋องครับรับของรางวัลกันก่อนซึ่งเกมนี้รับของรางวัลเนี่ยมีหลายหมวดมากเดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับ Hero Road ครับอันนี้คือยิ่งเราเล่นเกมนี้เยอะเท่าไหร่ผ่านด่านไปเยอะเท่าไหร่อัปเกรดฮีโร่ไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้รับแต้มนี้มานะครับซึ่งก็สามารถได้รับของรางวัลเพียบเลยนะครับและมีของที่ไว้ใช้ในการเปิดกระป๋องด้วยหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะเพียบเลยนะครับ อย่าลืมมารับของด้วยตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ Relay Mission เป็นภารกิจนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมทำนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าทำยังไง จริงๆมันมี guideline บอกอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูอันนี้ก็แล้วกันเนี่ย mission step 3นี่รับของก่อนเนี่ยรับได้เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ดูดิเพียบเลย เนี่ยเขาบอกให้ไป arena 6ครั้งนะครับ กด go now ได้เลยเห็นไหมครับ มันจะมี guideline บอกนะครับ แต่ว่า mission อันเนี้ยมันจะไปรับข้าม step ไม่ได้นะ อย่างเช่นผมอยู่ step 3รับ step 4ไม่ได้นะ มันก็ลองดูกันแล้วกันว่าอันไหนที่ยังไม่ผ่านก็ไปผ่านซะนะครับ เสร็จแล้วด้านบนครับมีนี่ด้วยนะ season pass <laughs> Season pass ก็ง่ายๆครับ มันจะมีภารกิจประจำวันให้เราทำถ้าเกิดเราทำผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้แต้มมาใช่ไหมครับ และเมื่อแต้มเรายิ่งเยอะเนี่ย เราก็จะได้รับรางวัลเยอะ และถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะได้เยอะกว่านั้นอีก เราก็ต้องเติมเงินใช่ไหมครับ ซื้อ season pass นั่นเอง ก็จะได้ของมากขึ้นนะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ต้องเติมเงินด้วยนะครับ Hero Pass นะครับ ถ้าไม่เติมก็ได้แหละไม่เป็นไร แต่ได้ของน้อยกว่าเท่านั้นเอง ต่อไปพวกนี้เป็นกิจกรรมครับ Fiesta นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมกิจกรรม 7 วัน ทำอะไรผ่านก็รับรางวัลครับ เห็นไหมรับของได้เยอะมากครับ เกมนี้คือไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะ อันนี้พูดจากใจจริง แต่ต้องขยันเล่นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลพวกเติมเงินครั้งแรกด้วย ก็ลองดูแล้วกัน นะก็มีเพียบเลยแต่ว่าผมจะไม่เติมเงินนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์บางทีเราเข้าสู่อีเวนต์เงี้ยทำภารกิจตามที่เขาบอกผ่านนะมี log out login อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ก็รับให้หมดนะครับวิรับได้ยัง ยังไม่ได้นะครับ รอวันที่ 3 นะครับ โอเคเนี่ยก็เอาง่ายๆดูด้านบนไว้ครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจแสดงว่าน่าจะมีอะไรให้รับบางอย่างก็รับซะ หรือในจดหมายครับผมจำได้ว่าในจดหมายเนี่ยมันมีให้เรามารับด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเกินนี้แหละ เมื่อรับรางวัลเสร็จหมดเรียบร้อยครับ ไปที่หมวด Portal ได้เลย อันนี้คือการเปิดกระป๋องนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ การเปิดกระบองเกมนี้ก็เรียกได้ว่าแจกฟรีมากในช่วงแรกนะครับ คือเห็นตามตู้ไหม แค่เราคลิกครั้งแรกปั๊บ มันจะได้แล้ว 1 ตัวทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วมันมีหลายตู้มากเลยดิ เพียบเลย
ラスト、
เพียบเลยนะครับมีเพียบเพียบ
勢い命と感じてみた。
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะเอาที่เป็นสีทองก่อน สีทองคือมันฉลอง global launch ไง ก็คือเรามาเปิดอันนี้ก่อนนะครับ มันจะเปิดฟรี ลองดูเลยก็แล้วกันครับว่าจะได้ใคร โอ้โห rank S เอ้ย มี SS มา1คนว่ะ เฮ้ย มี SS มา1คนครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดรับได้เลยนะครับ คือมัน reroll ได้นะครับ คือกด retry เห็นไหมครับ ได้นะครับ retry ได้นะครับ ก็ reroll ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจก็แล้วกันนะฮะ มี SS คือจะมี SS แน่นอนนะครับ ก็ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ที่เหลืออันนี้แล้วแต่เรากันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูว่าชอบตัวละครจากในเว็บตูนจากเรื่องอะไรลองหาดูนะครับโหถ้าคนนี้เป็น SS นะผมกดแล้วเนี่ย <laughs> คนนี้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยอ่ะก็ reroll ไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับแพ็คนี้ครับ ผมขอหาตัวที่ผมอยากได้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าได้ซ้ำมันจะกลายเป็นเศษนะ ก็ไปอัปเกรดตัวละครได้นะครับ เหมือนเกมอื่นนั่นแหละ โอ้ครั้งนี้ A รัวๆว่ะ ผมดู SS เป็นหลักกันละกันว่าผมชอบหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวดู skill ด้วย skill เป็นสายอะไรเอ่ยคือผมอยากได้สายที่มันสนับสนุนอย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นไหมตัวเนี้ยมัน heal ได้นะครับถ้าเกิดว่ารวมการ์ด3ใบก็จะ heal ได้ใช่ไหมครับโจมตีก็มีนะตีเดี่ยวก็มีถ้าไม่รวมการ์ดใช่ไหมรวมการ์ด2อันคือตีหมู่ เอ้ยตัวนี้ครบเครื่องเหมือนกันนะเนี่ยครบเครื่องเหมือนกันใช้ได้เลยใช้ได้เลย แล้วก็ลองหาดูกันแล้วกันครับใครมีตัวไหนแนะนำพิมพ์บอกใต้คลิปเลยนะครับ ว่าบางคนอาจจะเล่นเซิร์ฟเกาหลีมานานแล้วไงผมร้างไปแล้วไม่ได้เล่นก็เลยลืมไปหมดแล้วครับมีตัวอะไรเจ๋งๆบ้างเดี๋ยวผมล็อกน้องคนเมื่อกี้ไว้ก่อนเป็นหนึ่งในดวงใจไว้ก่อน <laughs> โอเคก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างดีกว่าตู้นี้ก็หมุนไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ โอเคเราไปดูกระปองตู้อื่นกันบ้างดีกว่านะครับก็ตู้แรกเป็นตู้ชุดว่ายน้ำครับก็ผมเปิดฟรีไปแล้วนะก็ได้คนนี้มาน้องโซระนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดเพิ่มเนี่ยมันก็ดูด้านขวาล่างได้นะคือมันจะใช้อันเนี้ยในการเปิดนะครับซึ่งถามว่าได้จากอะไรบ้างนอกจากซื้อนะก็คือได้จาก quest นั่นแหละทำ quest เนื้อเรื่อง quest นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิด10เลยแล้วกันมีพอหรือเปล่ามีพอนะเปิดได้2อันด้วยนะครับอันนี้เป็นเซตชุดว่ายน้ำครับผมก็เลยจะเอาเซตนี้ไว้ก่อน <laughs> เซตอื่นช่างมัน มีคนแอบแซวเกมก่อนบอกว่าอะไรนะการันตี5ดาวไม่สนสนชุดว่ายน้ำ <laughs> แน่นอน
내 가 바로
อุ๊ย
타라길드 마스터
น่ารักครับผม rank S
아 르메스다.
อุ้ยชุดว่ายน้ำปะเนี่ย เซ็กซี่มากครับ อุ้ย rank S อีกแล้ว
나 는 마지막 퍼즐 조각이라고나 할까?
내가 당신을 죽이지 말아야 할 이유가 있나?
โอ้โห
모험의 시 작이다.
ว้า S รัวๆครับผมอยากได้ SS บ้างอะ โอเคที่เหลือกลายเป็นเศษเกลือไปนะครับแล้วก็เวลาเปิดกระป๋องมีของแถมด้วยนะของแถมเพียบเลย ก็ตัวที่มีแล้วกลายเป็นเศษเกลือเนาะตามนั้นนะครับเปิดอีกรอบแล้วกันครับ มา ซ้ำก็จุยเลยไม่มีคนมาแนะนำตัวอย่างนี้ซ้ำแน่นอนนะครับ ถ้าหมดแล้วนะครับสามารถซื้อได้อย่างที่บอกเนาะมันก็จะพาวาร์ปไปที่ร้านค้าแล้วก็เลือกกันเอาเองกันละกันนะครับว่าจะซื้อแพ็คไหนครับ และนอกจากนี้มันจะมี quest ให้ทำด้วยนะ
어서 오세 요.
ด้านขวาล่างอ่ะก็ทำแล้วก็จะได้พวกของต่างๆนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการส่งตัวละครไปหาของนั่นแหละถ้าเกิดเรามีตัวละครเราก็ส่งไปได้อย่างเงี้ยผมส่งไปไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขไม่ครบไงเขาต้องการธาตุดินแล้วก็2ดาวแต่ผมไม่มีอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรอ ให้ไอคนเนี้ยมันทำงานเสร็จก่อนนะครับพอดีไม่ได้ปั้นธาตุดินเลยมีแต่ธาตุไฟนอกจากนี้แล้วดูด้านบนต่อนะครับจะมีตัวของ Summon Equipment ด้วยนะครับก็คือใช้เงินเนี่ยแหละ เงิน cash อะ cash ฟรีนะครับเปิดได้เลย แล้วก็มี Dimension Store นะครับก็คือ จริงๆเราไม่ต้องกลับไปที่ร้านค้าก็ได้นะเรามาเปิดหน้านี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะซื้อตัวพวกนี้ครับไว้ใช้ในการเปิดกระป๋องเนาะ ก็ตามนี้ครับผมเพียบ แน่นอนครับเราเปิดกระป๋องมาแล้วก็ต้องอัปเกรดตัวละครกันครับดูด้านซ้ายเลยฮีโร่นะครับ เดี๋ยวเอาคนไหนดีนะคนที่เพิ่งได้มาน่ารักน่ารักนะครับนี่คนนี้แล้วกันนะอาร์เมสใช่ไหมครับอ่านว่าอาร์เมสหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเข้ามาแล้วจะเจอมีการใส่อาวุธเครื่องป้องกันต่างๆด้วยซึ่งผมจะบอกว่าอุปกรณ์เกมนี้มันจะมีเป็นเซตด้วยนะก็พยายามใส่ให้ถูกเซตกันละกันนะครับเช่นเซตโจมตีก็ต้องใส่ให้ครบ4ส่วนก็จะได้โบนัสโจมตีอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเกรดอะ A B C เรียงถูกใช่ไหม <laughs> นั่นแหละแล้วก็จะมีบวก1บวก2บวก3ก็คือมันจะดีขึ้นด้วยนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ โอเคเสร็จแล้วดูด้านขวาต่อมีอะไรครับมีการอัปเกรดเลเวลครับก็อัพไป ได้จนถึงเลเวล10เลย เสร็จแล้วมันจะมีการเหมือนกับปลดขั้นปลด limiter นะครับเพื่อที่จะขยายให้อัปเกรดได้อีกถ้าเกิดเราจะปั้นเนี่ยก็คืออัปเกรดได้เลยนะครับกดค้างๆไว้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่มดาวนั่นแหละก็จะใช้2สิ่งนี้นะครับอันนี้ก็ได้จาก dungeon ทั่วไปหรือ dungeon ประจำวันและอีกอันนึงก็คือเราเปิดกระป๋องได้ใช่ไหมเมื่อกี้เพียบเลยก็ awake เพิ่มดาวได้นะครับตัวละครก็จะได้เก่งขึ้นด้วย ส่วนด้านล่างเป็น skill ก็ลองดูได้ครับตัวนี้มีความสามารถอะไรยังไงบ้างถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดก็แตะที่รูป skill นะครับก็ต้องใช้ item อีกแล้วนะครับ ก็ตามนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ awake นะครับซึ่ง awake อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพิ่มดาวแล้วนะจะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองเช่นอยากจะมี skill ใหม่เราต้องลองคลิกดูนะครับว่าต้องเล่นไปสายไหนอย่างเช่นอะไรเนี้ยมันเป็น skill ใหม่เห็นไหมครับ Open New Skill นะก็เพิ่ม Crit Rate 10% แล้วก็ 15% Attack Boost นะครับเราก็ต้องอัพ skill ตามสายไปเพื่อจะปลดล็อกนะครับก็ต้องเลือกว่าจะอัพอะไรนะครับอันนี้ debuff resist นะครับป้องกันการ debuff บวก 1% เอาทางนี้ก็แล้วกัน
몸이 한결 가벼 워졌 어.
แต่แล้วก็อัพอันนี้ได้เห็นไหมครับก็จะใช้ของคล้ายๆกับการ awake เพิ่มดาวนั่นแหละ
몸 이 한 결 가벼워졌어.
เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เล่นอย่าลืมมา awake ตรงนี้นะครับ skill มันเยอะมากครับเราคลิกดูก่อนก็ได้ครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าจะได้แบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งไป ตามทางได้แล้วก็บาง skill ต้องดาวต้องถึงด้วยนะไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ อันต่อไป relic นะครับอันนี้ต้องอัปเกรดเจ้าอันเมื่อกี้ให้มันไปไกลๆก่อนแล้วมันจะปลดล็อกขึ้นมาอันนี้สาธิตให้ดูไม่ได้ครับต้องเล่นไปไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับและสุดท้ายเป็น costume นะครับถ้าเกิดใครมี costume ก็คือจะปรากฏตรงนี้เพราะฉะนั้นการอัปเกรดก็ไม่มีอะไรมากครับอัปเกรดตัวละครก็จะประมาณนี้เลยนะครับใส่ของก็ได้อะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราไปดูเรื่องอุปกรณ์กันดีกว่าอุปกรณ์จะอยู่ใน Inventory นะครับหรือจริงๆเราติดตั้งของให้กับตัวละครแล้วอะเราคลิกที่ตัวรูปอุปกรณ์ได้เลยนะมันสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ อัปเกรดได้เหมือนกันนะต่อไปนะครับระบบ clan นะครับหรือระบบกิลก็หากิลอยู่หน่อยกันละกันครับดูหน่อยซิมีกิลคนไทยหรือเปล่า ขี้เกียจหานะครับเดี๋ยวเข้ากิลนี้เลยกันละกันครับเขาเปิด Public ไว้ครับ เราจะได้เข้าไป test ระบบ clan กันว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคระบบ clan นะครับหน้าจอนี้ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ใน clan นั่นแหละเขาสุ่มตัวละครออกมาโชว์นะครับมีใครบ้างนะครับดู guild member ได้ด้านขวาล่างนะครับแล้วก็มีการบริจาคนะครับ donation ครับก็ใช้เจ้าหนี้บริจาคเนาะก็จะได้แต้มกงแต้มกิลมานะครับวันหนึ่งบริจาคได้5ครั้งเลยนะ ได้ EXP กิลด้วยนะครับ ก็บริจาคไปนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลเขาเรียกว่าอะไรรางวัลลงทะเบียนอะคืออย่างเช่นวันนี้เรามาลงทะเบียนหรือว่า login เข้ามาในเกมในกิลเนี่ยวันรุ่งขึ้นอะมันจะได้ของ ยิ่งมีคน login เยอะ มันก็จะยิ่งได้ของเยอะนั่นเองนะครับก็คืออันนี้ตรงนี้ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะผมถึงจะรับได้พอดีวันนี้เพิ่งเข้ามาใน clan นะครับ ด้านซ้ายครับมี guild buff ด้วยนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ ก็มันมีเวลานะครับ ไม่ได้หมายความว่า buff ตลอดกาลนะครับ อันนี้ชั่งใจดูกันแล้วกันนะครับ ต่อไปนี้ก็คือจะเป็น dungeon guild นั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือช่วยกันลงนะ ช่วยกันตีนะครับ ก็ตีไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆรับของรางวัลมากมายนะครับ ส่วนนี้ก็คือร้านค้านั่นแหละ เราบริจาคเข้าร่วมกิจกรรมกิลต่างๆใช่ไหมมันได้ของมาก็มาแลกตรงนี้ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นภารกิจของ clan ครับอ้าวก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นการ donate 2ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลง dungeon เมื่อกี้แหละที่มันเปิด 2 ครั้ง แล้วก็ไปทำการแลกเปลี่ยน 3 ครั้งนะครับ แลกเปลี่ยนก็คือเนี่ยในแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ ซึ่งการแลกเปลี่ยนไอเทมเนี่ยเราสามารถที่จะขอไอเทมคนใน clan ได้นะ เราก็กด support request อะแล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการอะไร เช่นอันนี้ผมมีน้อย ผมก็เลือกอันนี้กันละกันนะครับ แล้วกด support request แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าตอนนี้ผมกำลังขอเจ้าเนี่ย5ชิ้นอยู่ ถ้ามีคนใจดีใน clan ก็สามารถมาบริจาคได้อะไรแบบนี้ครับ คือแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันในเกมได้ แต่ว่าไม่ได้แลกเปลี่ยนกันได้ทุกอย่าง มันมีข้อจำกัดบางประการนะครับ และนี่คือระบบกิลคร่าวๆครับผม ต่อไป forge ครับ forge อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการ craft นั่นเองนะครับ พอดีผม craft เสร็จไปแล้วอันหนึ่งกดเลยก็แล้วกัน รับของ craft มาครับ แล้วมัน craft อะไรได้บ้างนะครับ มันจะมี craft relic นะครับจำ relic ได้ไหมมันต้องเป็นตัวละครที่อัปเกรดไปไกลแล้วใช่ไหมครับ เราถึงจะเอา relic ไปใส่ได้นะครับ วิธีการจะได้มาซึ่ง relic ก็คือเอาเศษของตัวละครนี่แหละ ไป craft relic มานะครับ เนี่ยก็เอาเท่าไหร่ดี มันมี rate บอกเลยนะว่าจะมีโอกาสได้SS SR อะไรเท่าไหร่ ยิ่งใช้เศษของตัวละครยิ่งเยอะเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้รับของดีขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เอาเท่าไหร่ดีวะ ช่างมันแล้วกันแค่สาธิต แล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีแต้มไอ้นี้อยู่นะครับ ด้านขวาบนเห็นไหมครับ จำได้ไหมแต้มนี้คือใช้ในการ craft ของ ซึ่งมันจะได้จากกิจกรรมพวกอีเวนต์พิเศษหรือ dungeon ประจำวันอะเยอะ ช่วงแรกอาจจะไม่ได้หรอก มันจะได้ตอนที่เราแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วมันปลดล็อก dungeon แล้วอะไอเนี่ยแหละมันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่มันมีให้ craft เมื่อกี้ก็คือเป็น craft อุปกรณ์นั่นแหละที่ผมรับมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ส่วนพวกนี้คือต้องเลเวลสูงกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนงานมากขึ้นทำให้เราสามารถ craft ของในเวลาเดียวกันได้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนด้านซ้ายล่างครับมี Boss Artifact Workshop ด้วยนะ เป็นร้านค้าครับผม ต้องหาของมาแลกกับมันนะดูดิ อันนี้มันคอนเทนต์ end game ชัดๆ แต่ว่าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เซตฟีนิกซ์โอ้เซตซาราแมนเดอร์อย่างเงี้ย เซตนาทักนะครับ นาทัก โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ อันนี้เล่นกันตาแตกเลย ต่อไป Portal นี้ก็แกะป่องก็ไปแล้วใช่ไหมครับและสุดท้ายเป็นร้านค้าก็อย่างที่บอกเกมนี้ผมคงไม่เติมเงินน่ะลองมาดูก็แล้วกันว่ามีแพ็คไหนที่น่าสนใจบ้างเขาแบ่งหมวดหมู่ไว้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับก็แนะนำใครจะเติมก็มาดูพวกนี่แหละพวกการเติมเงินครั้งแรกพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้เขาจะรวมของมาขายในราคาถูกกว่าลองศึกษาดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็เกมนี้มันจะแจก cash ฟรีด้วยนะก็คืออยู่ใน Daily Store นะครับสามารถมารับฟรีได้ด้านบนก็10 cash ครับกำขี้ดีกว่ากำตดก็อย่าลืมมารับกันแล้วกันครับแล้วก็สุดท้ายเป็น costume นะครับช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่กับใครอ่ะคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ มันต้องไปติดให้กับคนคนนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีคนนี้ก่อนถ้ายังไม่มีคนนี้ก็ยังซื้อไม่ได้นั่นเองครับซื้อไปก็คงไม่มีประโยชน์อ่ะแล้วดูดิ งานดีมากครับแตะได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวติดเลนปะเนี่ยแตะได้ด้วย มีเขินอายมีเขินอายและอีกคนนึงล่ะ คนนี้ก็ ดูสดใสนะ
진짜 눈치가 없다니까.
<laughs> ดูสดใสดีดูสดใสดีโอเคก็ตามนี้ครับผมสำหรับร้านค้าครับ ส่วนระบบอื่นๆครับให้ดูด้านขวาบนนะครับจะมีเรื่องของการ add เพื่อนด้วยนะใครจะหาเพื่อนส่งของส่งเงินหากันอะไรเงี้ยมันมีนะ มันมีเหมือนส่งของหากันด้วยนะครับก็มา add เพื่อนกันได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มีจดหมายนะครับก็รับรางวัลด้วยแล้วมีดูโฆษณาด้วยนะดูโฆษณาก็มีนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ setting นะครับลองคลิกเข้าไปดูครับ setting ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีการปรับสเปคอะไรมากนะครับมีแค่นี้ครับเพิ่ม high spec ก็คือพูดง่ายๆคือทำให้กราฟิกหรือว่าอะไรมันดูลื่นไหลขึ้น เนื่องจากเกมมันเป็น 2D ไงไม่ได้เป็น 3D เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับกราฟิกจะมีไม่เยอะนะก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดใครคิดว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลอ่ะลองมาเปิดอันนี้ดู ก็จะมีน่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ option นะครับส่วนอื่นๆมันจะแอบอยู่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับซึ่งบางอันมันก็ซ้ำกับที่ผมพูดไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็จะไม่ขอพูดถึงกันละกันนะครับ โอเคแล้วก็อีกอันนึงอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปของตัวละครนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเล่นได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเรามาเล่นเนี่ยเกมมันไม่ได้ตั้งชื่อครับเราต้องมาตั้งเองนะครับ โอ้พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยเว้ยแล้วทำไมไม่ทำเวอร์ชั่นภาษาไทยมาเลยนะ โอเคอีกอันหนึ่งครับ Change Main Hero ครับผมก็คือเปลี่ยน Main Hero ได้ครับก็คือจะเป็นฮีโร่ที่เรามีเนาะ นี่ละกันน้องวันคิลี่ครับผมเลือกน้องคนนี้มา
오늘의 업무를 시작.
โอเคก็สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้แหละนะครับก็เคยรีวิวเวอร์ชันเกาหลีไปแล้วเนาะอันนี้ก็ละเอียดมากขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับจัดไปครับผมใครที่สนใจรวมฮีโร่จาก Webtoon ครับ